สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน เมื่อกี้พี่นัทนะ ตัดสินใจว่าจะขึ้นไปถ่ายคลิปข้างบนหลังคา แต่บ่กล้า ใจบ่แข็งพอ ก็เลยขออยู่ข้างล่าง ขึ้นไปแป๊บเดียวขาสั่นพับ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  โอ้ย ได้แค่กระไดขั้นที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 แล้วข้อยก็บ่กล้าขึ้น FC เพราะข้อยกลัวความสูง วันนี้ก็เสร็จแล้ว วันเนี้ยนะ FC เนาะ เสร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อย ทันฝนมานะคะ FC สิ เรียบร้อย ทันฝนมา โอ้ย พ่อลุงกับเสกนาเพียงอยู่ข้างบน กำลังอุดรอยรั่วนะคะ ตรงไหนมันรั่วก็อุดนะคะ ตรงไหนมันมีรูก็อุดนะคะ นี่ เสร็จละ หลังคาบ้านเรานะ หลังคาเก่านะคะ FC ที่เอามาอะแดปนะคะ ทำใหม่ พ่อ อันเนี้ยเหลือแต่บักหลายเนี่ย ลุง ลุงไม่ได้ยิน อันนี้เหลือตั้งบักหลาย เขาเรียกว่าตัวครอบ แต่ก็นี่อันนี้น่าจะไปทำรางน้ำฝนได้เนาะนะคะ เดี๋ยวจะถามลุงไปทำรางน้ำฝนแล้วก็ให้มันลงไหลนะคะ FC ไว้ให้เราอาบได้เนาะ เออ พี่นัทก็หัวดีนะเนี่ยเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ FC วันนี้เราก็ขอบคุณนะคะ ฟ้าที่กำลังมา แต่ที่ยังบ่ตก เราก็ไม่เป็นไร ต้นไม้เราก็ชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวเราจะปลูกนะคะ ต้นไม้อีกเนาะ ตอนนี้เราก็ยังทำอะไรไม่ได้เนาะ ข้าวของก็ยังกระจัดกระจายนะ ทำอันนี้ให้เสร็จแล้วมันก็จะโอเคนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะ นี่ อันนี้บ้านเราก็โอเคแล้ว อีหยังล่ะ อันนี้คือผู้สั่งงานติ ฮะ ผู้ตรวจการติ
ลูกมือ ลูกมือ
เป็นอะไรกระเสกนาเพียง
ฮะ
เป็นอะไรกระเสกนาเพียง
เป็นน้องสาว
อ๋อ ฮะ เป็นน้องสาว เออ น่ะ ช่างกล้าพูดเนาะ ช่างกล้าพูดเนาะ อะไร
เอายังอีก
เอา ไทยอุดรเล็งสิ ไอ้ เล็งสิเป็นไง เอา จะไปไหนกันล่ะน่ะ จะไปไหน จะไปไหน ยังคุยไม่รู้เรื่องเลย ฝนมาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ โอ้ข้างบนก็ทำกันปุกปักปุกปัก นะ ข้างหลังก็ปุกปักปุกปัก เนาะ นะคะ โอ้ยนะคะ FC จะเข้าพรรษาแล้วหนูก็เข้าใจแหละนะคะ FC ว่าฝนมันต้องตกทุกวี่ทุกวัน เนาะนะคะหนูก็เลยจะทำให้เสร็จ นะคะ แล้วเราจะทำอะไรต่อไปเหรอคะ FC ก่อห้องน้ำนะคะ FC แล้วก็ก่อตรงนี้นะคะ แต่อันที่จะต้องทำให้เสร็จคือห้องน้ำนะคะเพราะว่า เราอะเข้าห้องน้ำทิพย์ นะคะเราต้องทำห้องน้ำก่อนอันดับแรกเราจะไม่ทำห้องน้ำทิพย์เมื่อกี้ก็ติดผ้าใบแล้วเวลาฝนตกลงมาก็ไม่สาดแล้วแหละ ไทยอุดรเป็นไง ไปตรวจงานมา เป็นไงเนี่ยตรวจงานเนี่ย โอเคไหม เอาเดี๋ยวก็ไม้ใส่หัว โอเคแผนกส่งสายไฟนะคะ FC ส่งสายไฟขึ้นไปข้างบนเนาะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือก่อนที่ฝนจะมา ข้างบนก็โป๊กเป๊กโป๊กเป๊กพี่เพชรก็ส่งสายไฟ ส่งสายแผนกส่งสายไฟ อันนี้จะส่งสายไฟไป แล้วดึงสายไฟไป แผนกเด็กส่งสายไฟ เด็กส่งสายไฟเร็วเร็วเร็วฝนจะมาบอกฝนจ้า อย่าเพิ่งมาเด้อ ขออีกนิดเดียวหลังคาบ้านก็จะเรียบร้อยแล้วเด้อไอ้สองเขี้ยวนั่นน่ะไม่ต้องสงสัยนะสิเดี๋ยวจะตัดออกนะเพราะมันเป็นกระเบื้องเป็นสังกะสีนะคะ FC เนาะนะคะที่รื้อมาจากบ้านนู้นนะคะ FC เราต้องตัดต้องแต่งนะคะ FC ให้มันสวย นะคะ รู้ ดูดีนะคะ FC เนาะ นะคะก็ประมาณนี้เนาะนะคะ นี่ แล้วเราจะทำรางน้ำฝนกันนะคะเวลาฝนตก จงภูมิใจในสิ่งที่เรามีนะคะ FC แล้วเราจะมีสุขขอบคุณทุกท่านนะคะที่ชมไลฟ์ชมคลิปให้พี่นัทขอบคุณนะคะที่ติดตามวิถีชีวิตพี่นัทกับพี่เพชรนะคะ FC ตอนนี้เราก็มุ่งนะคะทำบ้านนะคะทำครัวให้เสร็จนะคะ FC เพื่อจะ หาอาชีพนะคะอีกอย่างหนึ่งเนาะนะคะ FC แล้วก็จัดของให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะ FC เนาะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ FC ที่หนูต้องทำเนาะมากมายนะคะจัดการชีวิตจัดสรรชีวิตนะคะภาวนาให้อย่าฝนตกเด้อวันนี้นะคะ FC เนาะเดี๋ยวให้ทำหลังคาให้แล้วนะคะตกแต่งให้เรียบร้อยพรุ่งนี้ก็จะเดินหน้าทำห้องน้ำ ก็ล้อมตรงนี้นะคะทำครัวนะคะ FC เนาะแล้วก็เป็นระเบียงเคียงนาพี่เพชรอ่ะจบคลิปให้หน่อยครับไทยอุดรเชียร์จ้า เรียวจบคลิปให้หน่อย เออจบคลิปให้หน่อย จบคลิปให้หน่อยที่เล่นตัว เร็ว โอ้ยอย่าไปเข้าห้องน้ำทิพย์เขาเห็น เออเอออ๋อประตูพังประตูพัง ประตูพังประตูพังอย่าเด้เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด <laughs> เครียดฝนตก เอ้ยนะอ่ะพี่โคกก็ยืนชมวิว เป็นไงลูก สบายเนี่ยอากาศดีเนาะอยู่ที่นี่เนาะ นะคะ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ ที่ชมคลิปให้พี่นัทนะคะ FC เนาะ ตอนนี้เดี๋ยวก็ซ้ายก็นา ขวาก็นานะคะ FC นาเขาไม่ใช่นาเรา นาเราไม่ใช่นาเขานะคะ เพราะเรารักนา สวัสดีครับ